หากพูดถึงจังหวัดนครสวรรค์ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักสถานที่นี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือบึงบรเพชรนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ บึงบรเพชรขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ใหญ่ และอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับผู้นำปัญญาท้องถิ่น ที่มาพัฒนาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์OTOPที่มีคุณภาพกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ดาวเรืองนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและแปรรูปนครสวรรค์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 137/1 หมู่ 3 ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กลุ่มของเรานะคะ เลี้ยงกุ้ง แปรรูปกุ้งค่ะ แล้วก็ทำกุ้งฟูนะคะ นอกจากที่เราจะทำมาเป็นกุ้งฟูนะคะ เรามีแนวความคิดก็คืออยากจะทำเป็นนวัตกรรมค่ะ เป็นข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวนะคะ ก็คืออยากจะเจาะกลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้นที่เป็นมุสลิมนะคะ ที่ทาน หมูไม่ได้ก็คืออยากจะมาทำข้าวตังที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยนะคะ จะเป็นข้าวตังหน้าหมูหย่องใช่ไหมคะ เราก็มีกุ้งเยอะอยู่แล้ว กุ้งเราก็ฟูเหมือนหมูหย่อง เราก็จะมาทำข้าวตัง ข้าวตังที่จะมาทำนะคะ ก็เป็นข้าวตังทำมาจากข้าวขาวเกยชัยอยู่ที่ตำบลเกยชัยนะคะ จะเป็นลักษณะตัวข้าวนะคะ จะนุ่มหอมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลต่ำค่ะ คือดีต่อสุขภาพนะคะ เราก็เอามาทำข้าวตังเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันกุ้งที่อยู่ในตัวกุ้งนี้นะคะ จะกุ้งจิโกะจะมีมันกุ้งเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็มันกุ้งเนี่ยมาทำน้ำพริกเผามันกุ้ง เสร็จปุ๊บได้ข้าวตังมาแล้วทำน้ำพริกเผามันกุ้งเสร็จเราก็มาทาค่ะ แล้วก็โรยด้วยกุ้งฟูของเรานะคะ พร้อมกับท็อปปิ้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นเม็ดบัวค่ะ เม็ดบัวที่เราเอามาโรยนะคะ ก็จะอยู่มีหาได้ง่ายในบึงบรเพชรของเรานะคะ แล้วบัวที่เราเอามาทำ ข้าวตังหน้าเม็ดบัวนี่นะคะ จะเป็นบัวที่แก่ค่ะ เป็นบัวดำเนินนะคะ ที่แก่แล้วเราก็เอามาผ่าเอาดีออกนะคะ แล้วก็ไปอบผ่านกรรมวิธีค่ะ แล้วก็บดหยาบเอามาโรยกับกุ้งฟูค่ะ แล้วเม็ดบัวนะคะ จะมีคุณสมบัติก็คือว่าช่วยในเรื่องของระบบสมองหัวใจนะคะ ที่เรานำวัตถุดิบต่างๆ มารวมกันแล้วนะคะ เป็นข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวนะคะ จะได้ความมันจากเม็ดบัวนะคะ แล้วก็ได้ความอร่อย ความหอมจากน้ำพริกเผามันกุ้งค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ เราจะได้รสชาติเป็นกุ้งฟูของเรานะคะ ทั้งหอมทั้งฟูทั้งอร่อยที่สุดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ่อกุ้งที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เราเลี้ยงไว้ทั้งหมดนะคะ 24 บ่อค่ะ บ่อละ 3 ไร่นะคะ อาหารที่เราเลี้ยงนะคะ เราก็จะเป็นอาหารบางส่วนที่เราทำอาหารทดแทนขึ้นมา ก็คือเราเลี้ยงแบบปลอดสารเคมี ไม่มีสารปนเปื้อนสารตกค้างนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้เคมี แล้วเราไม่ได้ปรับสภาพน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ยมีความกร่อย เราใช้น้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลที่เอาขึ้นมาเนี่ยจะมีความเค็ม เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำบึงบอระเพ็ดค่ะที่มีความเขียวที่มีแพลงก์ต้นพืชแพลงก์ต้นสัตว์เยอะ แล้วก็มีแม่น้ำน่านค่ะ แล้วก็แม่น้ำน่านเข้ามาผสม เพราะว่าน้ำแม่น้ำน่านจะสีแดงขุ่นนะคะเพื่อมาผสมกับน้ำ แล้วเราก็มาเลี้ยงกุ้งกุ้งจะโตเร็วกว่าที่อื่นค่ะ เราเลี้ยงกุ้งขายเสร็จแล้วเราก็นำมาแปรรูปค่ะ เราก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ที่มีนวัตกรรมก็คือเป็นข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นันทวุฒินิยมวงศ์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยได้ให้ความร่วมมือและความช่วยเหลือในเรื่องของการตรวจวัดคุณภาพของแหล่งน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิต รวมทั้งเรื่องของการตรวจวัด โลหะหนักต่างๆ เพื่อไม่ให้มีปรากฏระหว่างการผลิต รวมทั้งเรื่องของจุลินทรีย์ดัชนีต่างๆ พวก total coliform ต่างๆ ไม่ให้มีปรากฏนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ได้รับการยกระดับมาตรฐานขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ นอกจากการตรวจวัดระหว่างการผลิตทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวของผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมา เราก็ได้ตรวจวัดคุณค่าทางสารอาหารต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มีเรื่องของ nutrition fact เรื่องของคุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะกับผู้บริโภค รวมทั้งเรื่องของการยอมรับของผู้บริโภคต่างๆ ว่าอาหารของเราเนี่ย ถูกปากนะครับ โดยผ่านกระบวนการที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ผมดร.พีรพัฒน์คำเกิดครับศูนย์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ หน้าที่ของศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรานะครับทำหน้าที่ให้ความรู้ให้การวิเคราะห์ตั้งแต่กระบวนการผลิตของผลิตภัณฑ์นี้นะครับ โดยวิเคราะห์สารอาหารแร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบต่างๆนะครับ อย่างเช่น กุ้งจิกโกนะครับที่นำมาแปรรูปนะครับ โดยในกุ้งจิกโกเนี่ยจะมีสารอาหารจำเป็นมากมายนะครับ วัตถุดิบอื่นๆที่จำเป็นนะครับ ก็มีอีกหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เม็ดบัวนะครับในเม็ดบัวเนี่ยก็จะมีวิตามินทั้งวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน D นะครับ มีสรรพคุณต่างๆ มากมาย ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับหน้าที่ของศูนย์วิทย์ก็ทำหน้าที่แนะนำต่างๆ ในผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ
การพัฒนา เครือข่ายองค์ความรู้ OTOP หรือที่เราเรียกกันว่า OTOP Base นะคะ ซึ่ง ตัวนี้การทำงานนั้นนะคะกรมการพัฒนาชุมชนมอบหมายให้ทุกจังหวัดนะคะดำเนินการเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยเครือข่ายองค์ความรู้คำว่าองค์ความรู้ก็คือเป็นการรวมตัวกันระหว่างสถาบันการศึกษานะคะแล้วก็ภาคส่วนราชการที่มีความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยเรามุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าสูงขึ้นโดยกลุ่มเป้าหมายที่ในแต่ละจังหวัดจะต้องหยิบมาพัฒนาก็คือผลิตภัณฑ์ OTOP ที่ไม่มีดาวหรือต่ำกว่า 1-3 ดาวนะคะซึ่งจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทอาหารนะคะซึ่งปีนี้นะคะพอเราคัดเลือกผลิตภัณฑ์แล้วเราจะพบว่า ที่นครสวรรค์มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยในการที่จะหยิบมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาโดยเครือข่ายองค์ความรู้หรือ KBO ของเรานะคะก็คือผลิตภัณฑ์กุ้งฟู แน่นอนว่านครสวรรค์หลายคนก็อาจจะแปลกใจว่าทำไมเราสามารถมีกุ้งได้ น่าจะเป็นกุ้งเจ้าเดียวในจังหวัดนครสวรรค์ด้วยซ้ำที่เราเลี้ยงและที่สำคัญที่สุดก็คือเลี้ยงจากน้ำจากบึงบรเพชรซึ่งทุกคนทราบดีว่าถ้านครสวรรค์แล้วน้ำบึงบรเพชรคือหัวใจสำคัญของคนนครสวรรค์นะคะ จากกุ้งที่เป็นกุ้งเศษตัวเล็กๆ กุ้งที่ไม่มีมูลค่าค่ะก็มาทำเป็นกุ้งลักษณะเป็นข้าวตังหน้ากุ้ง แล้วก็ยังนำข้าวเกยชัย ซึ่งเป็นข้าวขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ บวกกับเม็ดบัวที่อยู่ในบึงบรเพชรนะคะมาเป็นส่วนประกอบในการทำซึ่งในการดำเนินการนั้นนะนอกจากเป็นการสร้างมูลค่าของ ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะยังเป็นการ ต่อยอดโดยนำนวัตกรรมนะคะมาเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่ามันทิ้งแล้วไม่มีคุณค่านะเอามาก็ทำให้ เกิดรายได้กับกลุ่ม แล้วก็สำคัญที่สุดมันตอบโจทย์สถานการณ์ช่วงนี้ที่มีการซื้อขายออนไลน์ ข้าวตังหน้ากุ้งฟูนะคะซึ่งก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวนครสวรรค์ในการขับเคลื่อนงานในเรื่องของการพัฒนา เครือข่ายองค์ความรู้ OTOP ในปีนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณหน่วยงานนะคะที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มค่ะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์ค่ะที่ทำให้ข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวของเรานะคะได้เป็นของเด่นจังหวัดนครสวรรค์ KBO นะคะปี 2565 ค่ะ
คุณกัญญารัตน์กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัว สูตรเฉพาะกลุ่มที่เกิดขึ้นมาได้นั้น ไม่ได้เกิดจากเขาเพียงคนเดียว แต่ยังมีคนในชุมชนและหน่วยงานที่คอยส่งเสริมผลักดัน ให้สิ่งที่เขารักผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น การใช้วัตถุดิบในชุมชน เกิดเป็นอาชีพที่มั่นคง และเป็นรายได้เลี้ยงปากท้องได้เป็นอย่างดี ผมแวะเวียนมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมแล้ว มีโอกาสมาจังหวัดนครสวรรค์เมื่อไหร่ ก็อย่าลืมที่จะแวะอุดหนุนข้าวตังหน้ากุ้งฟูเม็ดบัวของคุณกัญญารัตน์เป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์และคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ โดยคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP จังหวัดนครสวรรค์